พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมนครโกสัมพีสืบต่อจากคราวที่แล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตก ที่นี่ก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ก็คือพื้นที่บริเวณพระราชวังเก่าของพระเจ้าอุเทน ซึ่งนำพาท่านทั้งหลายไปชมเมื่อคราวที่แล้ว คราวนี้ก็จะออกจากพระราชวังของพระเจ้าอุเทน ซึ่งเป็นซากกำแพงเมือง และมีซากอาคารที่ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ มุ่งตรงไปอีกจุดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตเมืองเก่าเหมือนกัน ห่างกันประมาณกิโลเมตรเศษๆเพื่อนำพาท่านทั้งหลายไปชมเสาอโศกและวัดโคสิตารามต่อไป เราเดินทางออกมาก็จะมีชาวอินเดียใช้ศีรษะเทินสิ่งของ ผ่านไปผ่านมา บรรยากาศก็ค่อนข้างแห้งแล้งนิดหนึ่งเนื่องจากเราไปช่วงเดือนมีนาคม บริเวณพื้นที่กว้างที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ ก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้าน แต่ว่าข้างล่างนั้นก็ยังเป็นซากโบราณสถานอยู่ ซึ่งทางรัฐบาลก็อนุโลมให้ใช้พื้นที่แห่งนี้ แต่ก็ไม่อนุญาตให้สร้างอาคารสถานที่ทับผ่านฝูงแกะที่ชาวบ้านมาเลี้ยงอยู่ฝั่งทางด้านขวา ในที่สุดเราก็มาถึงสถานที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ ที่ป้ายสีน้ำเงินตรงนี้เขียนว่าภารัตสรการแถวที่สองภารติยะปุราตัตวะสรเวกสันอโศกสตัมภสถัน Kaushambi แถวแรกก็คือรัฐบาลอินเดียแถวสองก็คือกรมโบราณคดีของอินเดียแถวที่สามก็คือสถานที่ตั้งของเสาอโศกแถวที่สี่ก็คือ Kaushambi ก็คือเมืองโกสัมพีนั่นเองเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในว่าเป็นยังไงบ้างในตอนนี้มีการเก็บค่าเข้าชมเรียบร้อยแล้วมีเจ้าหน้าที่ให้ซื้อตั๋วสำหรับคนไทยก็ได้อัตราเท่ากับคนอินเดียก็คือประมาณยี่สิบห้ารูปี เมื่อเดินทางเข้ามาก็จะเห็นถนนที่ก่อด้วยอิฐแดงปูเป็นแนวยาวฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยก็มีซากสังฆารามเป็นโบราณสถานที่ก่อด้วยอิฐแดงเป็นหลักที่ตรงนี้นักโบราณคดีก็ไม่มั่นใจว่าที่นี่คือที่ตรงไหนกันแน่จึงได้เรียกว่าสถานที่ตั้งเสาอโศกก็ขอทำความเข้าใจกับทุกท่านว่าสังฆารามในนครโกสัมพีนั้นมีอยู่ทั้งหมดอยู่หกวัดหนึ่งก็คือวัดโคสิตารามสร้างโดยโคสกะเศรษฐีสองกุกุตารามสร้างโดยกุกุตะเศรษฐีสามปาวาริการามสร้างโดยท่านปาวาริกะเศรษฐีสี่ภัทริการามห้าศรีสปาวันแล้วก็หกอุตตารามสร้างโดยนายช่างอุตระนี่ก็คือวัดสำคัญส่วนที่เรากำลังอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าเป็นวัดไหนแต่ที่แน่ๆก็คือไม่ใช่โคสิตารามอาจจะเป็นกุกุตารามปาวาริการามภัทริการามศรีสัปปวันหรืออุตตารามก็ได้แต่ก็ไม่มีหลักฐานระบุชัดเจนซึ่งไม่เหมือนกับโคสิตาราม ที่เมืองโกสัมพีแห่งนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาจำพรรษาที่โคสิตารามตามคำอาราธนาของโคสกะเศรษฐีในพรรษาที่เก้าพระสูตรที่ทรงแสดงที่นครโกสัมพีนั้นก็มีหลายสูตร หนึ่ง โกสัมพิยสูตร สอง สันทกะสูตร สาม ชาลิยสูตร สี่ อุปกิเลสสูตร ห้า โกสัมพีสูตร หก ปาลิเลยสูตร เจ็ด เขมกะสูตร แปด ภารทวาชสูตร เก้า โคสิตสูตร สิบ กามภูสูตร สิบเอ็ด อุทายิสูตร สิบสอง ปฐมทารุกขันโทปมะสูตร สิบสาม อุปวานสูตร สิบสี่ ปินโทรภารทวาชสูตร สิบห้า เสขสูตร สิบหก อุณนาภพรัมมณสูตร สิบเจ็ด ศีสปาวณสูตร สิบแปด ชีวกะสูตร สิบเก้า กัมโพชสูตร ยี่สิบ ภิกขุณีสูตร ยี่สิบเอ็ด ยุคนัตถสูตร ยี่สิบสอง สังฆเพทกะสูตร ยี่สิบสาม กกุทะเถระสูตร ยี่สิบสี่ อานันทสูตร ยี่สิบห้า อุทายีสูตรสอง ยี่สิบหก ภัททชิสูตร ยี่สิบเจ็ด ทุติยนิททสสูตร ยี่สิบแปด อนุรุทธสูตร ยี่สิบเก้า อานันทสูตร สอง สามสิบ สัมพาทสูตร สามสิบเอ็ด นาคสูตร และ สามสิบสอง อุเทนสูตร นี่ก็คือรายชื่อของพระสูตรที่ทรงแสดงที่นครโกสัมพีแห่งนี้ เรื่องราวเหตุการณ์ภายในเมืองโกสัมพีที่น่าสนใจ เช่น เรื่องราวของธิดาช่างโหกผู้ที่กรอได้ และต่อมาก็ถูกปลายแห่งกรอได้นั้นทิ่มแทงจนเสียชีวิต เรื่องราวของภิกษุชาวเมืองโกสัมพีทะเลาะกัน เพราะการเหลือน้ำไว้ในห้องน้ำจนแตกความสามัคคี เป็นเหตุทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องไปจำพรรษาที่ป่าปาลิไลยกะ โดยมีช้างและลิงถวายการดูแลเรื่องราวของพระชนะตัดต้นไม้เตรียมสร้างวิหารถูกชาวบ้านตำหนิ เพราะเป็นต้นไม้โบราณที่ชาวบ้านนับถือ เรื่องราวของอำมาตย์ ถวายวิหารต่อพระชนะวิหารพังลงมา เรื่องราวของพระสาคตะดื่มหัวเชื้อสุรานามว่ากาโปติกะ หรือหัวเชื้อนกพิราบจนเมาไม้กิ้งเกลือกกลางถนนใกล้ประตูเมือง เรื่องราวของพราหมณ์ผู้ถวายนมแก่พระอดีตนักฟ้อนอย่างนี้เป็นต้น พระวินัยที่ทรงบัญญัติที่นี่นั้น เช่น สังฆาทิเศษข้อที่ สิบสอง ว่าด้วยเรื่องพระฉันนะ รวมแล้วก็คือทั้งหมด แปด สิกขาบท คือการสร้างวิหารใหญ่ เรื่องภิกษุว่ายากสอนยาก เรื่องการกล่าวกลบเกลื่อน เรื่องการติดตั้งบานประตู การดื่มสุราเมลัย การไม่เอื้อเฟื้อต่อคำตักเตือน การตักเตือนโดยชอบธรรม และการกินนมแล้วมีเสียงดังซุดซุด นี่ก็คือสิกขาบท แปด ข้อที่ทรงบัญญัติที่เมืองโกสัมพีแห่งนี้ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายมายังสถานที่อันเป็นที่ตั้งของเสาอโศก ก็จะมีโครงสร้างของอิฐนั้นเรียงรายกระจายอยู่ทั่วไป อิฐเหล่านี้นั้นไม่ใช่ก่อสร้างในสมัยพุทธกาล จากหลักฐานทางด้านโบราณคดีนั้นสันนิษฐานว่าเริ่มตั้งแต่สมัยสุงคะสมัยเมาระยะ สมัยกุสานะ และสมัยคุปตะ ก็เป็นแนวของวิหาร เป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์ ไฮไลท์ของสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็คือเสาพระเจ้าอโศกที่ยอดเสาหักไป ในพื้นที่ตรงนี้มีการขุดค้นขุดแต่งอยู่ สาม ช่วงสำคัญสำคัญ ครั้งแรกนั้นก็คือโดยท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมในปี สองพันสี่ร้อยห้า ครั้งที่สองโดยนายทยารามสานีนักโบราณคดีชาวอินเดียก็มาขุดค้นในปี สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบสาม หรือปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็ได้พบโบราณสถาน พบเสาหินที่ถูกฝังและแตกหักอยู่ในสภาพที่นอนลงจึงได้ตั้งเสาขึ้นมาใหม่ นอกจากนั้นยังได้พบเหรียญตราในสมัยราชวงศ์กุสานะ สมัยราชวงศ์คุปตะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว รวมทั้งหม้อไหอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพ ในขณะเดียวกันพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ก็พบเป็นจำนวนมากเช่นกัน ครั้งที่สามโดยนักโบราณคดีชาวอินเดียเหมือนกัน ชื่อนายกีอาชลามา ซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาโบราณคดีอยู่ที่มหาวิทยาลัยอิลาฮาบัด การขุดค้นเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมเวลาประมาณ สี่ ปี ก็ได้พบพระพุทธรูปมากกว่า สามสิบ องค์เลยทีเดียว อยู่ในสภาพที่แตกหักมาก ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสมัยกุสานะประมาณพศห้าร้อยถึงหกร้อย และคุปตะก็คือประมาณพศแปดร้อยถึงเก้าร้อยเศษๆ สำหรับเสาอโศกที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้นที่หนึ่งความจริงนั้นมีอยู่สองต้น ความสูงนั้น ยี่สิบสอง ฟุต ไม่มีจารึกที่ต้นเสาและไม่พบว่ายอดนั้นเป็นรูปอะไร ภาพแรกนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยนายทยารามสานี ซึ่งเป็นนักโบราณคดีชาวอินเดีย ถ่ายไว้จะเห็นว่าเสาอโศกนั้นอยู่ในท่าที่เอียงเนื่องจากมีการขุดค้นพบใหม่จึงได้ตั้งให้ตรงอยู่ในสภาพปกติ ความสูงก็คือ ยี่สิบสอง ฟุต ภาพต่อมานี้ก็คือภาพในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยนักโบราณคดีชาวอินเดียเหมือนกันนามว่ากีอาชารามา ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่อาตมาถ่ายเองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็เป็นภาพเฉพาะเสาอโศก ส่วนภาพนี้ก็ลองไปโอบดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนก็ปรากฏว่าโอบคนเดียวนั้นไม่หุ้มแสดงว่าใหญ่มากเลยทีเดียว และถ่ายร่วมกับเพื่อนพระนักศึกษาที่ไปเรียนด้วยกัน นี่คือเสาอโศกต้นที่หนึ่ง ส่วนต้นที่สองนั้นมีความสูง สามสิบห้า ฟุต มีจารึกสี่กษัตริย์ หนึ่งก็คือจารึกของพระเจ้าอโศก พศสองร้อยสามสิบหก สองจารึกของพระเจ้าสมุทรคุปตะ สมัยราชวงศ์คุปตะ พศเก้าร้อยเศษ สามจารึกของมหาราชาพีรพันธ์ พศสองพันหนึ่งร้อย และจารึกของพระเจ้าชาฮังคี ซึ่งเป็นกษัตริย์ราชวงศ์โมกุล จารึกนี้เขียนไว้ในปี พศสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม หรือปี หนึ่งหกสองศูนย์ ต้นที่สองนั้นมีความสูงประมาณ สามสิบห้า ฟุต ถูกย้ายออกจากนครโกสัมพีในยุคที่รกร้างว่างเปล่าไปตั้งอยู่ที่ป้อมอิลาฮาบัดซึ่งสร้างโดยพระเจ้าอักบาแห่งราชวงศ์โมกุลก็ตั้งอยู่ณสถานที่ตรงนั้น และต่อมาทหารอินเดียก็ได้ใช้พื้นที่นั้นจึงไม่อนุญาตให้ผู้คนเข้าไปชม เนื่องจากเป็นเขตทหาร พื้นที่ตรงนี้นับตั้งแต่นักโบราณคดีได้มีการสำรวจขุดค้นก็ได้พบโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือมีจารึกนั้นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวจารึกที่หนึ่งคือจารึกพุทธมิตราที่หนึ่งจารึกนี้อยู่ที่ฐานของพระพุทธรูปหินทรายแดงปราศจากพระเศียรจารึกด้วยภาษาปรากฤตความสูงขององค์พระก็คือหนึ่งเมตรเศษๆค้นพบโดยนายวยัสในเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือปีคศหนึ่งเก้าสามสี่ ข้อความเขียนว่าในปีที่สองแห่งการครองราชสมบัติของพระเจ้ากนิษกะ ในวันที่แปดแห่งเดือนสองแห่งเหมันตฤดู ภิกษุณีผู้มีนามว่าพุทธมิตราซึ่งเป็นผู้ชำนาญในพระไตรปิฎกได้ถวายพระโพธิสัตว์วงเล็บพระพุทธรูปองค์นี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาจารึกนี้เขียนไว้ที่ฐานขององค์พระ ยืนยันได้ชัดเจนว่าเจ้าภาพนั้นก็คือภิกษุณีผู้มีนามว่าพุทธมิตราจารึกพุทธมิตราที่สองจารึกนี้อยู่ที่ฐานของพระพุทธรูปหินทรายแดงเหมือนกันเหลือแค่พระบาทเป็นภาษาปรากฤตสมัยกุสานะเหมือนกันข้อความว่า ในปีที่สองแห่งการครองราชสมบัติของพระเจ้ากนิษกะในปีที่แปดแห่งเดือนสองแห่งเหมันตฤดูภิกษุณีผู้มีนามว่าพุทธมิตราซึ่งเป็นผู้ชำนาญในพระไตรปิฎกได้ถวายพระโพธิสัตว์นี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจารึกพุทธมิตราที่สามจารึกนี้อยู่ที่ฐานของพระพุทธรูปหินทรายแดงแต่ว่าองค์พระนั้นหักไปเหลือแค่พระบาทภาษาปรากฤตเหมือนกันข้อความเขียนว่ามหาราชสะกนิชกสะราเยโพธิสัตวัมประติขีดสถาปยติภิกขุณีพุทธมิตราเตปิตกาภควโตพุทธสะจักกัง ก็แปลได้ความว่าจุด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 ของพระเจ้ากนิษกะภิกษุณีผู้มีนามว่าพุทธมิตราซึ่งเป็นผู้ชำนาญในพระไตรปิฎกได้ถวายพระโพธิสัตว์นี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสรุปว่าภิกษุณีพุทธมิตรานี้ได้เป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปสามองค์ความจริงก็อาจจะเยอะกว่านี้แต่ว่านักโบราณคดีขุดพบได้แค่นี้ที่น่าสนใจก็คือภิกษุณีท่านนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของภิกษุพละหรือพาลา ซึ่งก็ได้ถวายพระพุทธรูปหินทรายแดงแบบนี้เหมือนกันที่สารนาถมีจารึกปรากฏชัดเจนสี่จารึกปุสะ จารึกปุสะมีจารึกเป็นภาษาปรากฤตอักษรพราหมีสมัยกุสานะเขียนไว้ใส่หินข้อความเขียนว่าปุสะสะทโพธมังก็แปลว่าทายธรรมคือการถวายเสาหินนี้เป็นของอุบาสกผู้มีนามว่าปุตสะ นี่เป็นอักษรพราหมียุคสมัยกุสานะ ห้า จารึกกำแพงหิน จารึกนี้เจาะเป็นช่องเป็นช่องด้วยหินก้อนเดียวทำจากหินทรายแดง มีอักษรพราหมีภาษาปรากิตยุคสมัยกุสานะประมาณพศหกร้อยเศษ ข้อความขาดหายไปเหลือแค่คำว่าจุดจุดจุดราเมเจติยสะ ก็แปลว่าพระเจดีย์ในอารามจุดจุดจุด ซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าเป็นอารามอะไร หก จารึกนันทิคุปตะ จารึกนี้เขียนไว้เหนือสตรีที่ถือบางอย่างอยู่ในมือ ซึ่งอาจจะเป็นภาพของนางสุชาดาผู้ถวายข้าวมธุปายาสหรือเป็นเจ้าของผู้ถวายเองก็ไม่แน่ใจ จารึกมีสองแถวอักษรพราหมีภาษาปรากิตสมัยกุสานะเหมือนกัน เขียนว่านันทิคุปตะสะจุดจุดจุดทานัง ก็แปลว่าทานของอุบาสกผู้มีนามว่านันทิคุปตะ เกตจารึกพุทธจารึกนี้แกะใส่หินสลักในภาพที่คนกำลังประนมมือข้างล่างมีภาษาสันสกฤตสมัยคุปตะเขียนว่าพุทธสยะประจุดจุดจุดข้อความขาดหายไปก็แปลว่าของพระพุทธจุดจุดจุดเหมือนกัน แปด จารึกพระอาจารย์พุทธมิตร จารึกนี้ที่ฐานของพระพุทธรูปศิลปะคุปตะปางประธานพร พระเศียรยังอยู่ที่ฐานของพระนั้นมีพระธรรมจักรและพระสาวกสององค์อยู่สองฝากฝั่ง จารึกนี้เป็นภาษาสันสกฤตสมัยคุปตะเขียนว่าแถวแรกโอมนะโมพุทธานะภควโต สามยกะพุทธัสสยะสวะมัตขีดอาวิรุทัสสยะอิยังประติมาประติสถาปิตาภิกษุพุทธมิเตรนะ ส่วนแถวที่สองข้างล่างสุดนั้นเขียนว่าสังวัตหนึ่งร้อยศูนย์เก้ามหาราชะศรีกุมารคุปตัสสยะราชเยชเยถามาสะที่หนึ่งศูนย์เก้าสรวาทูหกะขะประหา นารัตถัง ก็แปลว่าโอมขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระพุทธปฏิมานี้ถูกนำมาประดิษฐานไว้ที่นี่โดยพระอาจารย์พุทธมิตร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในปีที่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าในรัชสมัยพระเจ้ามหาราชาผู้มีนามว่ากุมารคุปตะในวันที่แปดในเดือนชเยฏฐะนี่เป็นจารึกที่ปรากฏที่ฐานขององค์พระ เก้า จารึกพระอาจารย์เทววรมัน จารึกนี้เขียนไว้ที่ฐานของพระพุทธรูป พระเศียรหายไปภาษาสันสกฤต เขียนว่าไทยธรรมนี้คือการถวายพระพุทธรูปนี้เป็นของพระอาจารย์เทววรมัน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สิบ จารึกรอยพระบาทเป็นภาษาปรากิตสมัยกุสานะเป็นรอยพระพุทธบาทที่น่าสนใจก็คือที่นิ้วพระบาทนั้นมีสัญลักษณ์สวัสติกะจารึกไว้ด้วยค้นพบที่วัดโคสิตารามเมืองโกสัมพีก็คือห่างจากที่เราท่านทั้งหลายชมเสาอโศกนี้ไม่ไกล ข้อความเขียนว่าพยมะตัสสะทระสะอันเตวาสิสะภิกขุสะภะคะละสะแถวต่อมาพุทธาวาเสหรือพุทธวาเสโคสิตาราเมสวะพุทานังหรือพุทธานังปูชาเยศิลากราปิตะวงเล็บการาปิเตก็แปลได้ความว่าพระภิกษุผู้มีนามว่าภะคะผู้เป็นอันเตวาสิกของพระอาจารย์ทระได้สร้างถวายพระพุทธบาทเพื่อน้อมบูชาต่อพระพุทธเจ้าทั้งปวงในอารามอันมีนามว่าโคสิตารามอันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าจารึกนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับนักโบราณคดีมากเพราะมีคำว่าโคสิตารามด้วยเจ้าภาพนั้นก็คือภิกษุผู้มีนามว่าภะคะนั่นเอง สิบเอ็ด จารึกสมัยพระเจ้าภัทรมคะเป็นจารึกที่ฐานพระหินทรายแดงภาษาปรากิตระบุว่าในปีที่แปดสิบสามของพระเจ้าภัทรมคะ ก็คือประมาณพศเจ็ดร้อยสี่ สิบสอง จารึกเสาหินนันทิยสะเสาหินนี้ขุดพบที่บริเวณโบราณสถานโคสิตารามในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง โดยนายสานีหรือสาหนีนักโบราณคดีชาวอินเดีย เมื่อตรวจสอบแล้วพบจารึกอักษรพราหมีสมัยกุสานะภาษาปรากิตเมื่อแปลแล้วก็ได้ความว่าจุดจุดจุดนังอันเตแถวที่สองวาสิสะโกหทะขีดจุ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 ดทาริกาเยทานังแถวที่สี่นันทิยสาเยแถวที่ห้าโคสิตาราเมแถวที่หกจุดจุดจุดพุทธานังปุขีดแถวที่เจ็ดชาเยแปลเอาความว่านี่เป็นไทยธรรมของอุบาสิกาผู้มีนามว่านันทิยสาบุตรสาวของนายโกหทะผู้เป็นอันเตวาสิกของพระอาจารย์จุดจุดจุดในอารามนามว่าโคสิตารามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานี้ก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้ทราบว่าบริเวณใกล้ตรงนี้ชื่ออารามโคสิตาราม นอกจากนั้นยังมีโบราณวัตถุอีกหลายชิ้นเลยทีเดียวที่นักโบราณคดีขุดพบซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยอิลาฮาบัดคือยอดเสาอโศกยอดแหลมลักษณะแปลกตาซึ่งยอดเสานี้อาจจะเป็นยอดเสาเสาที่สองที่เมืองอิลาฮาบัด สอง ยอดเสาอโศกคล้ายที่สารนาถ สาม ยอดเสาหินของพระเจ้าอโศกหักตรงกลาง สี่ ยอดเสาอโศกมีลักษณะเป็นใบตาลแหลมๆลงมาซึ่งเป็นลักษณะที่แปลกตามากๆไม่ค่อยเห็นในที่อื่นๆ ห้า เสาหินทรายแดงแกะเป็นรูปสตรี หก เสาหินทรายแดงรูปผู้ชาย เจ็ด เสาหินทรายแดงแกะเป็นรูปสตรี ก็คือคชลักษมีเทพในศาสนาฮินดูที่มีรูปช้างด้วย แปด ชิ้นส่วนของกำแพงที่แกะสลักเป็นรูปสถูปภาพต่อมาก็เป็นเสาหินทรายแดงเป็นรูปพระธรรมจักรอยู่ข้างบนตรงกลางก็เป็นลักษณะคล้ายๆสิงโตแต่ว่ามีปีกซึ่งส่วนใหญ่นั้นอยู่ในสมัยราชวงศ์กุสานะภาพต่อมานี้ก็เป็นภาพสถูปเหมือนกันอยู่ข้างบนข้างล่างก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับสิงโตภาพต่อมานี้ก็เป็นหินแกะสลักคล้ายกับเสาของพระเจ้าอโศกบนยอดนั้นก็จะเป็นสิงห์ภาพต่อมานี้ก็เป็นพระพุทธรูปแต่ว่าพระเศียรหายไปพระพาหาคือแขนฝั่งทางด้านขวาก็หายสมัยกุสานะส่วนภาพนี้ก็เป็นพระเศียรของพระพุทธรูปพระนาสิกคือจมูกนั้นหายไปพระเศียรก็หักไปสมัยกุสานะเช่นกันภาพต่อมานี้ก็เป็นเศียรของพระพุทธรูปบนพระเศียรนั้นก็ทำเป็นลักษณะคล้ายกับก้นหอย ขมวดขึ้นเป็นปมขึ้นไปสมัยกุสานะส่วนภาพต่อมานี้เป็นภาพพระพุทธรูปพระเศียรนั้นทำเป็นก้นหอยแต่ว่าพระนาสิกคือจมูกนั้นหักไป ส่วนภาพนี้เป็นภาพแกะสลักพระพุทธรูปปางประธานพรโดยมีอุบาสกและอุบาสิกาอยู่คนละฝากฝั่งประนมมืออยู่สมัยคุปตะภาพต่อมานี้เป็นภาพพระพุทธรูปปางประธานพรสมัยราชวงศ์คุปตะแกะสลักได้สวยงามเลยทีเดียวแต่ว่าพระเศียรหายภาพต่อมานี้ก็เป็นภาพพระพุทธรูปพระเศียรหายเหมือนกันสมัยคุปตะส่วนภาพนี้เป็นภาพของพระพุทธรูปสมัยคุปตะสมบูรณ์อยู่ภาพต่อมานี้เป็นภาพของพระพุทธรูปปางชนะมารใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ข้างล่างนั้นก็มีพระแม่ธรณีกำลังบีบมวยผมต่อต้านบรรดากองทัพมารเข้าโจมตีเป็นพุทธศิลป์สมัยคุปตะภาพต่อมานี้ก็เป็นพระพุทธรูปสมัยคุปตะเหมือนกันแตกหักตั้งแต่ช่วงเอวลงไปส่วนภาพนี้ก็เป็นพุทธศิลป์สมัยคุปตะทำจากหินทรายแดงเหลือแค่พระเศียรภาพนี้ก็สมัยคุปตะเหลือแค่พระเศียรส่วนภาพนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร แกะสลักได้ อ่อนช้อยเลยทีเดียวทำจากหินทรายแดงเวลาช่างแกะสลักก็ต้องทำเอียงนิดนึงถ้าเป็นคนเอียงขนาดนี้ท่าทางจะแย่เหมือนกัน ภาพต่อมานี้เป็นลักษณะทรงกลมนั้นก็คือทำเป็นหินแกะสลักวางทับบนเสาคล้ายๆกับดอกเห็ด เพื่อคุมพระพุทธรูปที่อยู่ข้างล่างภาพนี้ก็เป็นภาพแกะสลักหินที่ทำเป็นลักษณะฉัตรข้างบนส่วนภาพนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันแต่ว่าแตกหักเหลือแค่พระบาทที่น่าสนใจก็คือมีการแกะสลักเป็นรูปดอกบัวนั้นสวยงามเลยทีเดียวทำจากหินทรายแดงภาพต่อมานี้ก็เป็นเสาหินของวิหาร นำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน นี่คือทัศนียภาพของพื้นที่บริเวณที่เป็นเสาอโศกในปัจจุบันนี้โดยไม่อาจจะระบุได้ว่านี้คือวัดอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือต้องเป็นวัดอย่างแน่นอนเพราะพระเจ้าอโศกนั้นจะปักเสาหินไว้ในพื้นที่ที่เป็นเขตสังฆารามพื้นที่ที่กันไว้ในปัจจุบันนั้นก็คือประมาณสิบสองไร่เศษๆหลังจากที่นำพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณวัตถุที่ขุดพบภายในบริเวณที่นี่แล้ว ก็ถือโอกาสนำพาทุกท่านได้มากราบไหว้พระสักการะบูชาซึ่งวันที่เราไปนั้นก็คือวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นพาท่านทั้งหลายมาชมโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งซึ่งไม่ไกลที่นี่ก็คือวัดโฆสิตารามภาพที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เนี่ยก็คือเป็นโครงสร้างของสถูปที่อยู่ตรงกลางพื้นที่และมีอาคารที่ก่อด้วยอิฐหลายจุดเลยทีเดียวสาเหตุที่ทราบว่าที่นี่คือโฆสิตารามก็เนื่องจากว่านักโบราณคดีก็ได้ขุดพบโบราณวัตถุที่มีจารึกอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้จึงได้มั่นใจว่าที่นี่คือโฆสิตารามอย่างแน่นอน พื้นที่โฆสิตารามนั้นก็อยู่ค่อนข้างชิดกับพื้นที่ที่ลาดต่ำลงไปโบราณสถานหลายจุดก็พังทลายเสียหายลงไปไม่น้อยเลยทีเดียวปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลก็เข้ามาสร้างกำแพงก่อรอบไว้เพื่อป้องกันการบุกรุกและก็รักษาโบราณสถานโบราณสถานโฆสิตารามนี้อาตมาก็เคยมาหลายครั้งภาพที่ทุกท่านเห็นนี้ก็ถ่ายภาพพร้อมกับบรรดาพระนักศึกษาที่มาเรียนในมหาวิทยาลัยเมืองพาราณสีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้คือสถานที่จำพรรษาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพรรษาที่เก้า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร